งานตัวสแกนลายนิ้วมือเช็คชื่อ เข้าชั้นเรียนนะครับ ก็อันนี้เรามาอัปเดตงานก็อันนี้จะเป็นการเพิ่มลายนิ้วมือกับลบลายนิ้วมือนะครับ อันนี้เราเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวจะโชว์ไฟล์หนึ่งก่อนนะครับ ที่ไว้ใช้เก็บข้อมูลนะครับ ตอนนี้ไฟล์ก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็น ไอ ดี ของตัว fingerprint นะครับก็คือ fingerprint ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ ว่าลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือนี้นะครับ เป็นชื่อนี้แล้วก็เป็นในรหัสนักศึกษานี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นรหัสนักศึกษาหรือว่านักเรียนนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเมื่อกี้เรามีแล้วหนึ่งคนนะครับ เราเพิ่มลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็รหัสนักศึกษาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เราทดสอบเอาเป็นรหัสนักศึกษาหกตัวนะครับ กดเพิ่มลายนิ้วมือมันก็จะบอกว่าหมายเลข ไอ ดี สอง ก็คือเป็น ไอ ดี ของตัวอ่า finger อ่า print นะครับ แล้วก็เป็น เป็นตัวหมายเลข ไอ ดี ที่เราจะ อ่าทำการ enroll เข้าไปใน fingerprint ก็เดี๋ยวเรากดตกลงนะครับตรงนี้ก็ทำการวางลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม ตรงที่ เราต้องวางลายนิ้วมือก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มเสร็จสิ้นนะครับอ่ะ นี้เราทำการ กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะปิดหน้าจอไป เท่านี้ก็คือถือว่าเป็นการ enroll เสร็จสิ้นนะครับ เราจะไปเช็คไฟล์ตัวนี้กันนะครับ อ่ะ ว่ามีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาไหมอ่ะสังเกตจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นข้อมูลที่ เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับอ่ะสมมติว่าเราอยากเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ เพิ่มชื่อเป็นอ่ะอันนี้แล้วก็อย่างนี้ก็ได้อีกสักคนนะครับอ่ะถ้าจะเป็น ไอ ดี ต่อไปก็คือ ไอ ดี ที่สามนะครับ เราทำการวางลายนิ้วมือเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำการอ่ากดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะทำการ enroll ไปอีกหนึ่งอันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ อันนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นอันอีกอันหนึ่งนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการลบลายนิ้วมือนะครับ กดกลับมาแล้วก็ไปเมนูลบลายนิ้วมือนะครับ เราทำการกรอกรหัส นักศึกษารหัสนิสิตที่เราต้องการลบนะครับ อย่างเช่นเราต้องการลบอันที่สองนะครับ ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ กด ลบลายนิ้วมือปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเป็น ไอ ดี อะไรนะครับ ก็กดตกลง เท่านี้ตัว ว่าไฟล์ตัวนี้ก็จะอัปเดตเหลือแค่รหัสนักศึกษาที่เรา ต้องการนะครับ หรือว่า เราจะลองลบไอ้ตัวนี้ไปอีกตัวนึงนะครับ ก็คือตัวที่เจ็ดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดนะครับ กดลบลายนิ้วมือ มันก็จะบอกว่าต้องการลบหมายเลขสามนะครับ พอกดตกลงปุ๊บ ข้อมูลก็จะหายไปนะครับผม ส่วนตัว ที่เป็นตัว fingerprint นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเหลือแค่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ